โอเคไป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 ดิ ไป
เอ้ยโหกูนำเยอะแล้วนะ
ง่วงไหมโอ้มันจะมีอะไร ขวาร้ายซ้ายดีอุ้ย เฮ้ยเขาเดินมาหาเราเว้ย <laughs> ชาวล็อกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เฮ้ยกูเข้าแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
ปิดประตู
ปิดไม่ได้ตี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  ตี ความหวังกูอย่าตายแล้วโอ้เลย91ไม่ตายหรอก
ไม่หมด
มึงหาอาวุธให้กูดิ มันไม่มีให้จริงๆเหรอ
เออ
ใช่ศพเปล่าดีๆเพื่อน
ว่ามันจะนี่ได้ไง
นี่ <laughs> กูสู้ไม่ได้กูไม่สู้คน
ตกใจหมด มา นี่
ใจมาต่อครับต่ออุ้ย เหี้ยตกใจปรับเสียงเต็มเลยเนี่ยใครไม่ปรับเต็มแม่งตุ๊ดจริง
บอลอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อะแต่กูเห็นทางโล่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยกระดาษมันต้องมีอะไรบางอย่าง
ใช่ไม่มีหรอกกูว่า
นำมึงดี
กูไม่มีอาวุธ
เกิดได้เดี๋ยวกูตีให้ไปเลยนำเลย
กูตีหลังกูนี่
เฮ้ยกูช่วยได้นะ
เฮ้ยอะไรแดงๆวะแต่
อุ้ย
เอ้ย เมื่อกี้ไม่กูขยับไม่ได้วะ อะไรอะ I have to turn on อะไรกูไปเปิดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยเหมาพอง
เปิด
ประตูนี้เข้าได้เปล่า ไม่ได้ อย่าบอกว่าลงน้ำ
นี่มันจะไม่ได้
เอ้า <laughs> ทำไมตะกี้กูกดไม่ได้วะ ไปดี
มันต้องมีอะไรมันไม่ง่ายหรอก เดินเข้าไปก่อนถ้ามีอะไรกูช่วยตี
ไม่เห็นแมป กูจะตกใจอะดิ
ไอ้โง่มึงไม่กลัวกูบ้างเหรอวะ
ไอ้ตายกูไม่กลัวเว้ยกลัวตกใจ
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยออกนี่ตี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 เหี้ย
อยู่ไหนวะ
ข้างหลังเนี่ย เหี้ยกู มึงไงใครตกใจ กูใช่ไหม ปุ่มนี้ กดดิเอ้ยโอ้เกือบลงไปแล้วสัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยแต่ตามหลักมันให้เราลงใช่ไหม
อย่าเพิ่งขอดูของไอเทมก่อนไม่มีเหรออ้าวไม่ได้ด้วย
แม่ง
เสียเลือดโธ่ เอ้าทำไมกูไม่เสียเลือดวะ
เดี๋ยวจะเพิ่งกดแล้วเว้ยเดี๋ยวแม่งกดลงมาไม่ได้อีก
เอ้ยติด หาโคบาให้กูสักอันดิเอ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ้ยว้าวว้าว โคตร
เอาเว้ยตอนนี้ไฟทำงานแล้วเลยปะ
กดดิกดกันกดนะกดนะ
แล้ว
เรือจะมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันบอก มันจะมีอะไร
อ๋อข้างบนมาข้างบนข้างบน
ไป
เสียงมันมาจากข้างหลังอ่ะมึงฟังไง ใช่
ไปเถอะเดี๋ยวสนใจ
<laughs> เดี๋ยวสนใจ
เพราะว่ามันมีรอยเลือดเอ้ยข้างหลังต้องมีอะไรซ่อนดิไอเทมไม่มี
จริงๆอ่ะจริงๆจริงๆกูอะสนใจแต่กูไม่พูดใช่
เอาไป
โอ้
ฉูดเชียวเลือด เอาไว้เข้าไปเผื่อมีอาวุธเนี่ย นี่ไงปืน
เฮ้ยมีปืน <laughs> นั่นไง
ได้ป่ะได้ป่ะ
สักพักกูก็ได้นำอ่ะเดี๋ยวดูดิ
เอ้ยกูมีลูกโม่
มึงนำเลยปืนมึงแรง
เฮ้ยมึงลูกซองอ่ะ
โอ้ดู
สัตว์เอ้ย
ตัด ปืนลั่นเลย โอ้ยเล่นกับกูอย่างนี้เลย เหมือนเดิมครับตอนนี้กลับมา ไม่มีอะไรเอ้ยอัดวิดีโอนะ
อ่ะพี่โดอ่ะ
อัดนานแล้วล่ะไม่พูด <laughs> กรีดไปหลายฉากเลย
มันไม่มีหรอกตรงเนี้ยกูว่า
ไม่มีอะไรหรอกกูโดนมาเยอะเลย <laughs> เฮ้ยมันโล่งๆวะ
เป็นรูใช่ไหม
ไปดิ
มึงเข้าไปดี
กูเนี่ยนะ กระสุนละ 3 นัดแล้ว
หันหลังเข้าไปนะกูหันหลังเข้าไปนะ
หันนะเข้าไป
มันเป็นรูวะ
ไม่เป็นไหนมันเหยียบแล้วเนี่ยเดินมันไม่เป็น
อ๋อนะหลับตานะ
เออ
งงแล้ว อุ้ย
<laughs> นี่ขนาด เอ้ยหัวใครหัว
อ๋อเปิดไฟแล้วมันนี้ได้แล้ว
ไอ้เมาไม่ติดอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
นี่ไงเราไปเปิดสวิตช์ไฟ
ปิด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 ไอ้
เฮ้ยกูไม่ต้องมีอะไรโอ้โห มึงเชื่อหรือไม่ต้องมีอะไรข้างหน้าเนี่ย
ไม่มีหรอกโหมึงแม่งเชื่อความเชื่อ
เฮ้ยได้
คุณไหม
เหมือนไนท์แมร์เขาอะ
ไม่คุ้น ไอ้เหี้ย เอาเฮ้ยเมา
เก็บไว้ ฮะ
เฮ้ยมึงหันมาข้างหลังดิ
เฮ้ย
เอา เฮ้ย อ๋อ
นี่ไง เกือบแล้วมึง
ไม่เอานะแบบแยกกันเหมือนด่าน checkpoint แรกอะ งอนเลยนะ
มามามึงไม่ต้องกลัวอะไรอยู่กับกูเว้ย
มันมี4 checkpoint ใช่ไหมอันนี้ checkpoint ที่3ใช่ไหม
สี่แล้ว
4แล้วเหรอ
มันบอกว่าสี่
3 ดิ
อุ้ยทาง มึงดูทาง เหมือนใน
เอ้ยเสียงอะไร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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้าต้องหาเนี่ย key
นี่นะคี
หา key แล้ว
ไม่ต้องอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ย
กินนี่หรอ
ประตูเนี่ยเข้าไปยัง
เฮ้ยประตูเปิดแล้วอ่ะ
โอ้โห2ประตูเลยเหรอ
เข้าดิ
หลังม่านเนี่ยนะ
อย่ายิงโดนกูนะ
มันมักจะมีความตกใจรออยู่นะฮะ นี่ไงขี้ ได้ละ ได้ละได้ละ
ลากใส่เลย
กูนำอีกแล้วไอ้สัส
ไอ้กู cover ให้
Cover me
หลังบอยบอย
อ่ะตามมึงแล้วทีเนี้ย ดำเอ้ยไปหาไปอีกประตูหนึ่งก่อนวะ
ลืมเชียวประตูไหน
ปิดไว้ก่อนประตูที่เปิดอีกอันหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าอ่ะ
ประตูหลอกไม่เชื่อกูว่า
อ่ะมึงเข้าไปดิประตูหลอก หลอกปะเอ้ยนี่ไงหลอกเต็มเต็มเอ้ยอีชิบม
โอ้ยจะไม่ได้บอย
ยิงเพื่อนนะตะเกีย <laughs> ไม่มีเหรอโอเคประตูหลอกจริงๆครับ
ไปเว้ยกูวิ่งกันจังหวะนี้ฮะ
อ่ะกูหยุด ใจเย็นให้ปิดประตูก่อน เขาบอกเล่นเกมผีต้องปิดประตู ปิดไม่ได้โอ้ตายแล้ว ประหยัดกระสุนหน่อยมึงมีกี่นัดอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตรงนี้มันยิงแล้วมันจะระเบิดนะวะ
มึ <coughs> งรู้ได้ไงวะ กูนึกจะมีอะไรยิ่งใหญ่ <laughs> เอ้ยเสียงอะไรวะ
นะ มันจะมี
เสียงดีเลยเหรอ คงไม่ใช่ที่เน็ตกูแล้ว
เฮ้ยกูบอกว่าทางลูกศรบอกทางเนี้ยจะเชื่อม
เนี่ยอีกแล้วเชื่อก็เข้าไปดิเนี่ย เดทเนี่ย
โอ้
เดทตัวเบลเลอร์เลย อ้าวปิดแม่มึงรออยู่
เห็นแล้ววะเห็นอะไรวะ
<laughs> ฮะ
ยิงแม่งเลย
เอาเหรอ
รอเหี้ยยิงมันดิ
กูยิงเอง แม่งยิงคนเหล็กชัดๆกูปิดก่อน
โอ้ยมันสะเก็ดโดนกู
ใช่เหรอ ยิงเข้าไหมอ่ะเอ้ยไปประตูอื่นก่อนก็ได้ไปประตูอื่นก็ได้กูว่าไม่ปลอดภัยอ่ะตรงนั้นอ่ะ อันนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร
Perhaps key in this room
มึงไม่ปิดประตูอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาเสียมารยาทโอ้
ยังอยู่นั้นปะ
อยู่ เข้าไปไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงคิดดูนะเว้ยเกมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ะตั้งแต่รอบที่แล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะ
ไอ้ทางที่อันตรายที่สุดคือทางที่ดีที่สุดเว้ย
ก็แล้วแต่
เข้าว่า
เข้าดิเข้า
หลับตาเข้าเลยนะ
มึงแม่งป๊อตว่ะ
อยู่ๆก็
หุ้ย
มีปืนด้วยเห็นไหม
เอาเลยมึงเอาเลย กระสุนมันได้กระสุนนี่ เนี่ย เดี๋ยวสักพัก <laughs> เกมนี้เจอเดทวิ่งเข้าหาเดทตลอดเลย <laughs> ไปต่อปิดโอเคครับ งั้นประตูเนี่ย
ไอ้ของมึง
อ้าว เนี่ยเดี๋ยวกูเข้าไปมันก็เจอภาพเฮี้ยนั่นอีก
เออมึงเข้าไปเถอะนะ
แป๊บนึงกูหรี่เสียงแป๊บนึง
โอ้
โอ้โหไฟช็อต
ไม่ชอบเหรอ
เออ
อ๋อมันบอกว่ากุญแจอยู่ในห้องนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดับไฟฟ้าก่อน หาทางดับ
เฮ้ยไม่ต้องดับไม่ต้องดับเนี่ยมันมีไม้ใช่ป่ะ
อ๋อไหน อ๋อเออใช่ใช่
เลือดกูเหลือ19แล้วเพื่อน
หากุญแจดิ
<laughs> เหลือ2เจอกุญแจแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูลากไม้ให้
เออเจอไอเมาไปไหน
เอาดิเอาดิ
เชี่ยขากลับยากมากเลย อะไร
ปล่อยปล่อย มีไหน
3 4
ไหน
5
ไปแล้วกัน
เอออะไรไงเอาเกีย คือกูเข้ามาในประตูลิฟต์ใช่
อืม
แล้วมันปุ่มมันอยู่ข้างนอกเว้ย
เออ
แล้วลิฟต์มันก็ขังกูเว้ย
เฮ้ยดีดีดี
ได้ เฮียกูน่าทำอะไรไอ้ยอะไรวะ
นี่นี่
เอาแล้วใช่ไหมแหมสบายสบาย
เฮ้ยมีหนังสือเฮ้ย
แหม
เออไปไป
สบายเลยเนี่ย
ปืนเดี๋ยวกู cover ให้
ตายก็กูตาย
เนี่ยกูมีปืนนะบอกไว้ก่อนนะ
มึงทุบกล่องนี่มึงเกะกะ ทุบ ไม่มีอาวุธใช่ไหมมันจะมีเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ เงาเหรออ๋อเงา
จะกลัวอะไรนะครับ
เอ้ยเด็กดอก อ๋อแล้วกุญแจนี้เอาไว้ทำอะไร
ทำอะไร
เปิดประตูนี่แน่เลยประตูไอ้นั่นอ่ะ ไออีกอันนึงอ่ะเนี่ยประตูที่เรามา
หึ อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ไปไม่ได้ใช่ป่ะ
เราจะไปไม่ได้เคาะดิ
เฮ้ยได้ทุบดิทุบดิดัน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  เมื่อกี้มันดันกล่องได้ดันออกไปดิดันได้ปะ
ไปไม่ได้วะ
ไม่มีกูดันได้วะ งั้นกลับมาดิ
ก็เดินกลับ
ไปมึง ไปกูว่าต้องมีอะไรอะขากลับอะ
เฮ้ย บอยใจเย็นบอย กูเดินแบบยุ่มๆเลยนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
มากูก่อนการทางสะดวกเห็นไหม
กูว่ากูกดอัดผิดว่ะ FPS แม่ง30แม่งกูล็อกไว้ทำไมวะเนี่ยนี่ประตูนู้นประตูนู้นเนี่ยเชื่อกู นี่ได้แล้ว เปิดดิ
ตามึง
ตาอะไรอ่ะไม่มีโคบา ถ้าทางก็จะรวยกระสุน
เหมือนจะรวยกระสุนนะ โอ้ย
แม่งเอ้ยเสียงอะไรวะน่ะ
อีปิกเลยครับเป็นไงครับ
กระตุกด้วยสัส เฮ้ยมึงห้ามตายนะเว้ย มึงตายทีอาวุธไม่มีเลยนะ
บอย
ถังไหล
ทำไรทำไร
เออเข้าไปเข้าไปเถอะ
เข้ามา เข้ามาก็แหม
อะไร
เข้าไป
เข้าไปเถอะ
เดี๋ยวจะไปทางนี้ก่อน
เออตีสักที ทางเดิมปะ
ใช่เหรอไม่ใช่
มันเหมือนทางเดิมเลยวะ
มีเลือดด้วยอ้าว
สนิมคิดไปนู่น เฮ้ยยังไงยังไง ไปไม่ได้ใครโทรมาวะ ฟิลแน่เลย
อืมรับไหม
กูจะอัดยังไงเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเคครับกลับมานะครับชีวิตยุ่งยากมากครับ <laughs> มาต่อ ไปดิ
มันต้องเข้าประตูนั้นแหละกูว่า
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
อัดคลิปอยู่ครับ
เออ อัดคลิปอะไรวะ
Garry's Mod
เฮ้ยกูอยากเล่นด้วยอะ
ทีมมัน
โอ้โหคลิปผีด่านผีมึงเล่นเหรอ
เปิด
โอ้กูเล่นอยู่แล้ว
ไม่ทันแล้วฟิลกูตั้งไว้2 คนกูไม่คิดว่ามึงจะมา
ไม่เป็นไรกูรอตาหน้าได้กูรอตาหน้าได้
ตอนหน้าโหลด map ใหม่เว้ย
กูขี้เกียจโหลดช่างมันเลยเออเออ
ครับ อ้าวสัตว์อะไรของมึงเนี่ย
ไม่
เออเออ
เอ้า ห้องไม่ตันนะ เอ้าประตูอะไรเนี่ยเข้าไปดูลองวะ
ไม่รู้
นี่ไม่เมานี่ไงกุญแจเมา
แป๊บนึง
นี่มึงอัดคลิปอยู่เหรอ
เฮ้ย
นี่มึงอัดคลิปอยู่เหรอ
เออ
ได้ยินเสียงกูป่ะเนี่ย
ได้ยินไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเวรกรรม
เมา
หืม
ไอ้เหี้ยกูตก
ออกไปไหน
มึงเข้ามาในห้องน้ำมันมันจะมีรูอ่ะ มึงลงมาเลยมึงด่วนเลยมึงด่วนเลย
ห้องไหนวะ
ห้องถังที่มีถังน้ำมันเยอะๆลงมาเข้ามาแล้วข้างในสุดอ่ะมันจะมีรูอยู่อ่ะมีอ่ะ
เออมีกูจะตายลูก
เออ กูเจออีผู้หญิงนั่นด้วย
มันทำอะไรวะ
มันมีกุญแจวางอยู่กูก็จะเก็บใช่ไหม
เฮ้ย
เท่านั้นแหละล่วงเลย
มันมีไฟเนี่ย
ไฟเทคเหรอถือไปกูได้ปืนละ
เออมึง
เฮ้ย ทำไมคนเลือดน้อยกว่ากูแม่งตายหลังกูตลอดเลยวะ
นี่คลังกระสุนครับ
ใช่เหรอ เอ้ากระสุนกูหมดนะ เฮ้ย
เอาไม่มี SMG
กูก็มี
เอออย่ายิงกูดิ
ไปทางไหนไปมึงนำมั่งกูตื่นเต้นอีกอะ
เนี่ยกระสุนเฮ้ยมีตู้ยาเหรอเฮ้ย
ใช้ได้เปล่ามันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อย่ามันลั่นเข้ากู
โอ้เสียงเกมบางทีก็ดังไปนะ
เอาเปิดประตูให้
ไม่ว่าง ขึ้นได้เหรอ
ได้หรอวะ
ขึ้นไหน เดี๋ยวแย่งกันสิเอามึงก่อนนะให้
ถ้าลากมา
มันมีกล่องที่เล็กกว่าปะ เอาไปขึ้นเตียงเนี่ยขึ้นเตียงได้ ย่อนั่งดิ ย่อ
เกือบปากเป็นแรงเลยกันโถ
โอ้ยบักเหี้ยบัก มันขึ้นไม่ได้วะ
เอาไปได้แล้ว
เหยียบหัวขึ้นไง เอาไปดิ
ต้องไปทำงานอีกก่อนเอ้ยไม่เอาไฟนั่นมาด้วย
นะตรงไอ้ที่บอกว่าอันนี้ตัวอย่างว่ามีรายได้ข้าราชการเนี่ยเอาให้คีย์ตัวที่เงินเดือนเต็มหรือว่าที่ตัวที่หักแล้ววะ
เข้าไป
เอามัน
มีเงินเดือนเต็มเลยนะ
เอาไม่ได้เหรอ
แม่
แหลก
แม่ง
เอาไม่ได้ใช่ไหม
เออ นะค่อยว่ากัน อืม
เอ้าไฟหมดเลย
อืม
เลี้ยวทางเลี้ยวมึงเลย
มึงก็ <laughs> ทำไมนมมึงเล็กจังวะ
อืม
มึง
มันมีตัวเลขอะไรเขียนด้วย
อืม
รหัสอีกอะดูดิอุ้ย มาแล้ว
เออ
กูยิงเอง
ใช่มึงต้องยิงไง ทำดีเพื่อนทำดี ลงไปเลยกูคุ้มกันให้กู cover ให้
มันมีรหัสอะมึงดูดิ
อืม
แจ๊บ
แม่ง
ไปใส่อะไรอ่ะจำไว้ปะ
อุ้ยอืม
จะจดไว้ปะ
ก็ตามนั่นแหละ
ไม่จดหรอกมันอยู่รหัส
เฮ้ยมันมีเยอะจังวะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเซ็นเลยว่ะแต่ทีนี้เนี่ย
นี่ไงกดอันนี้ไง เนี่ยเลยเนี่ย
ไม่มีเลย
นะต้องถอดรหัสก่อน
นี่ไง คือต้องเอาพวกนี้มานี่ปะ
อืม
อืม
แล้วมันเป็นตัวเลขอย่างนี้วะ
อืม
แล้วไหนมาก่อนไหนมาหลังไม่รู้ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยว
ใหญ่
อันที่หนึ่ง หนึ่งอยู่ไหน มีปะนี่คือหนึ่งปะ
เนี่ยหนึ่ง เนี่ยหนึ่ง
มา
สองอะ ซึกมันจะลิมัน
อะไรปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสองสามสี่
มีแล้วอ่ะ
สี่ห้าหก
จะมีกี่
มันมีอยู่แปดเว้ย เนี่ยมันเรียงกันเลยอันนี้หนึ่ง คืออะไรวะ
กี่ปลา
เดี๋ยว
เออ
นี่ว่าเมาเนี่ย
พรุ่งนี้หาทอง
มึงดูนะเว้ยมึงเข้าใจกูว่า หันมา
อ่า
อันนี้หนึ่งใช่แล้วมัน
เออ
โอเคเลยที่ที
ก็เท่ากับไอเนี่ยไอรหัสต่อไปอ่ะ0 II 000อ่ะว่ามัน
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อศูนย์ไอศูนย์เท่ากับหนึ่งฮะ
ใช่ อันไหนมันขึ้นต้นด้วย0 II 0ไอเนี่ย
ศูนย์ไอไอศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ปะวะกูเดาผิดไปเนี่ย
เฮ้ยลองดูลองดูเห็นไหม
มันไม่มีนะ ทำไมนี่มันเท่ากับ i วะมันไม่ใช่หนึ่งแล้วเนี่ย ว่าต้องตัดแล้วแหละ